ครับ อันนี้ก็เป็นวงวงกบหน้าต่างเนาะโอ้โหนึกว่านึกว่าเป็นแบบวงกบไม้แค่สองบานเนี่ยนึกว่าจะราคาไม่เท่าไหร่นะครับ แต่โอ้โหสองทั้งหมดนี่ก็สี่พันกว่าบาทนะเนี่ย <laughs> พอดีไม่เป็นไรไม่มีถ้าไม่มีคนสมทบมาก็ใช้เงินเดือนเงินเดือนที่ได้จากการเป็นสทเนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งน่าจะช่วยได้ทั้งสองบ้านแต่วันนี้ได้ช่วยไปสามบ้านละเทปูนไปบ้านหนึ่งครับเทพื้นปูนไปบ้านหนึ่งเอาดินไปลงบ้านหนึ่งอันนั้นปูนพวกพวกช่วยกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นสังกะสีหกแผ่นกับหน้าต่างอีก ครับ นี่ครับ อันนี้นำมาให้เขาแล้ว เดี๋ยวเขาสามารถอะไรมุงเองได้อ่าทำเองได้นี่แจ๋วเลยถ้าเกิดมุงเองได้ทำเองได้นี่ก็จะ ก็จะเอ่อ สะดวกหน่อย อากิจช่วยคนเข้าไปก่อน นี่ครับก็ความเป็นอยู่ก็มันยังไงก็ให้มันดีขึ้นหน่อยเนาะดูก็ดูดูเอาครับ ท่านที่ท่านที่อยู่สุขสบายแล้วตอนผมมาหาเสียงผมก็เจออย่างเงี้ยนะครับ อ่า
ขาไม่ดีแม่ก็มาเสียเนี่ย
อืม
ก็ไปเผาศพ
ผมก็ไปเผามา
เออนั่นแหละจำไม่ค่อยได้
อ่า ครับเนี่ยแหละครับ เป็นทางเข้าครับอ่าดูกันไปครับ
หลานก็ว่าเอา
ของผมเนี่ยพรุ่งนี้ไปหาที่แถวที่แถวบอกเขาจะงบบ้านให้อะไรให้ให้ให้เด็ก
เทศบาลเขามีงบให้นี่ใช่ไหมอ่า เออ เนี่ยครับไปนี่ อ่าหลังนี้แหละ เอ่อตอนนี้ก็ได้เอาเอ่อสังกะสีกับไอเขาเรียกอะไรนะหน้าต่างมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็นี่คือป้า
อ่า
อ่าเมื่อคือเมื่อวานนี้ป้าเขาเพิ่งเสียเอ้ยแม่เขาเพิ่งเสียไปครับ
อ่า แม่เขาเสีย
แล้วก็
อ่า
มาไม่เจอแล้วลูกเขาบอกว่า
เออขอบใจมากนะ
ครับ
นุ่นเขาก็เห็น
นี่ขอบใจผมนี่
ขอบใจทั้งนี้ด้วยทั้งนู้นด้วย
ผมเป็นคนซื้อให้ พอดี
ขอโทษขอโทษป้าก็ลืมเนาะ
ไปไม่ใช่คราวนั้นที่มาหาเสียงแล้วป้า
เออ
มาหาเสียงแล้วป้าบอกว่าพื้นใช่ไหมแต่คราวมาแล้วมาดูแล้วแล้วเทศบาลมาทำให้แล้ว
เออ เออ อ่า อ่า
อ่า แล้วคราวนี้ก็ได้ได้มาเป็นแล้วก็
ภาษาใจดี
พอดีก็เอาเงินเดือนเนี่ยแหละ มาช่วย
อ่า
เอาเงินเดือนมาช่วยซื้อช่วยบ้านเดือนหนึ่งได้ช่วยได้หลังสองหลัง
ค่ะ
อ่า อันนี้ป้าเขาก็
เออขอบใจคนนี้เนาะไม่ได้ขอทางนู้น
ครับ ขอบใจหมดทุกคนเดี๋ยวมีคนอื่นเขาสมทบช่วยมาเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีก
ขอบใจมากนะ เออจังว่า เออ
เตาป้าเขาพังใครจะช่วยบ้างเนี่ย มีเตาเตาเขาไม่มีเตาทำกับข้าวเนี่ยเออเออ
ข้าวพังหมดแล้วเตาไม่มีทำกับข้าวกินแล้วเนี่ย
มีใครอยากจะช่วยไหม
เอาพังหมดแล้วเนี่ย
อ่า ถ้ามีเดี๋ยวจะสม เดี๋ยวจะ
เนี่ย
ซื้อมาให้ป้าเขาอ้าวเนี่ยอ้าว
เตา เตาพังหมดแล้ว
อ้าว วันนี้เอาสังกะสีมาให้เอา
เออ จะเอาอะไรทำกับข้าวกินเย็นวันเนี้ย
เอา หน้าต่างมาให้ ทุบเตาทิ้งอีกอยากได้เตาใหม่
ไม่ยังงั้นตะแคง
ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
ยกว่าจะย้ายตรงนี้มานี่ไงว่าจะเอาของมาตรงนี้มันจะเกะกะเตาเนี่ยทิศว่า
อ๋อตะแคง เออ อ๋อเขาจะเอาของมาวางเขาก็เลยย้ายเตาออกแล้วเตาก็เลย
เออจะย้ายออก เออพอย้ายออกเตาก็เลยพังหมดเลย
ล้ม วันนี้ก็เลยไม่มีเตาทำกับข้าวกิน
เออไม่เตาทำกับข้าว
ไข่ที่มาให้ไข่ที่ให้มาเมื่อวานนี้ก็เลยยังทอดไม่ได้เพราะขาดเตาก็คงต้องกินไข่ดิบไปก่อน
อ่า แต่ว่าเนี่ยว่าจะทำทอดไข่นะเนี่ยเตาพังแล้วเนี่ย
อ่า อ้าวมีใครอยากจะช่วยเตาเพิ่มไหมอ้าวได้ได้สังกะสีแล้วก็ได้วงกบแล้วอ้าวขาดเตาเนี่ยอ่ะ
เตาไม่มีทำกับข้าวกินเย็นเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อไหร่เมื่อไหร่มุงสังกะสีเสร็จ เดี๋ยวผมจะมาดูถ่ายรูปอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
ครับเดี๋ยวเย็นๆน่ะเย็นก็มุงก็เสร็จแล้ว
อ๋อเหรอแล้วหน้าต่างอ่ะ
หน้าต่างนี่ต้องเจาะ
อ่าเดี๋ยวเจาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกสองสามวันผมแวะมาดูเนาะ
ครับเดี๋ยวต้องหาหน้าต่าง
เออ
โอเค
มาเจาะ
ก็ว่าจะผัดไข่นี่แน่
<coughs> อย่าร่มๆนะรื้อนี่ออกก็
เห็นลูกบอกว่า
มุงไล่มา
เขาว่าจะเอาสังกะสีมาให้
อ่า
เออเขาว่าก็ยังไม่เห็นมา ก็เตามันก็รั่วฉันก็เอากระทะตั้งรองไว้ว่ากลัวเหรอเซ้งจะพัง
อ่า อ่า ครับ
ตอนนี้ค่อยๆตะแคงลงเตาก็เลยพังเลย
นั่นได้ยินไหม ได้ยินไหม
แค่ตะแคงจะหนีตรงนี้
โอเคครับ วันนี้ก็เอาสังกะสีกับวงกบมามอบให้เขาก็จบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวใครอยากจะช่วยเตาก็บอกมาครับเดี๋ยวจะไปดูราคาให้ว่าเท่าไหร่
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเนาะ